ตัวรีเลย์เนี่ย ไม่ว่าชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำงานเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะมีสเปคในเรื่องของขนาดในการรองรับกระแส หรือแรงดันไฟฟ้านะครับ มันก็จะเขียนเอาไว้ตามตรงนี้ว่า นี่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นรับ 10 แอมป์ 250 โวลต์ AC หรือ 10 แอมป์ 30 โวลต์ DC ก็ต้องดูสเปคของแต่ละ ตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยรองรับกระแสไฟได้เท่าไหร่ ตัวเขาจะทำงาน ด้วยไฟ 12 โวลต์ DC ตัวนี้คือเราต้องผ่านไฟ 12 โวลต์ DC มาให้เขาเพื่อ เอามาควบคุมการทำงาน ที่ไม่เกี่ยวกับไฟเลี้ยงนะ คนละเรื่องกัน ไม่เกี่ยวกับไฟเลี้ยง ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงที่ให้เขาทำงาน แต่ตรงนี้เป็นเรื่องของการควบคุมไฟฟ้า ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยแรงดันที่ไม่เกินสเปคเขา ตัวใหญ่หน่อยก็จะควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีแรงดันหรือกระแสสูงๆได้ คราวนี้ตัวนี้มันจะเป็นโมดูลรีเลย์ สำเร็จรูป ที่สามารถทำให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็คือเขาเนี่ย จะรับแรงดันไฟฟ้าตรงนี้เลยนี่ DC บวกลบ ก็คือตรงนี้ผ่านไฟตามสเปคนี้ สเปค 12 โวลต์ DC ตรงนี้ เขาบอกว่าตัวนี้รับ 12 โวลต์ DC ก็แปลว่าเราต้องเอา 12 โวลต์ DC เนี่ยมาเลี้ยงบอร์ดนี้ แล้วเขาจะสามารถเอาไปเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวนี้เป็นลักษณะของ 4 ช่องนะ ก็คือสามารถที่จะเปิดไฟฟ้า เราจะผ่าน แรงดันไฟฟ้าที่ต้องการเข้ามาที่ขา Common แล้ว NC ก็คือสถานะที่ Common กับ NC เนี่ยเขาแตะกันอยู่ ก็หมายความว่า คือไฟที่ Common เนี่ยมันจะออก AC เสมอ แต่เมื่อเขารับกระตุ้น ได้รับไฟกระตุ้น Common จะเปลี่ยนมาอยู่ที่ NO ก็หมายความว่าสวิตช์ก็จะเปิด ฉะนั้นอุปกรณ์รีเลย์ก็เลยทำงานได้ 2 แบบ นั่นก็หมายความว่า ถ้าได้รับ trigger แล้วจะปิด ก็หมายความว่าเราเอา NC ไปใช้ ถ้าเราต้องการให้ trigger สวิตช์เปิด เราก็เอา NO ไปใช้ ก็คือ normal open กับ normal close นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันว่ามันทำงานยังไงนะคำว่า in ก็หมายความว่า มันจะมีแรงดันไฟฟ้าอ่อนๆมากระตุ้น คำว่าอ่อนๆคือประมาณ 3.3 โวลต์ มาถ้าได้รับ 3.3 โวลต์ รีเลย์จะทำงาน ก็ N4 ก็ควบคุมตัวนี้ N3 ก็ควบคุมตัวนี้ N2 ก็ควบคุมตัวนี้ N1 ก็ควบคุมตัวนี้ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือไฟเลี้ยงบอร์ด ต้องจ่ายมาให้ตรงกับ 12 โวลต์ตรงนี้เขาบอกเท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้าชนิด 5 โวลต์ก็เอา 5 โวลต์ 24 โวลต์ก็เอา 24 โวลต์ก็ไฟเลี้ยงตรงนี้บวกลบ ส่วน in ก็คือเป็นสัญญาณ trigger จะมาจากอะไรได้บ้าง ก็มาจากเซนเซอร์ หรือมาจากพวก ไอ้พวกกลุ่มบอร์ด ESP32 หรือ Arduino ก็แล้วแต่ จะเอาอะไรมา ควบคุม เช่นเราสามารถที่จะควบคุมปล่อยไฟสมมุติว่า ตัวนี้เป็นบอร์ด ESP32 ควบคุมอุปกรณ์ผ่านมือถือ แล้วเราบอกว่า เราต้องการ ให้มันทำงานโดยผ่านไฟไปที่สมมติ อะไรช่อง D D เท่าไหร่สมมติ D2 สมมติ D2 ในโปรแกรมเราเขียนว่าให้ปล่อย D2 D2 ก็จะปล่อย 3.3 โวลต์มา ปล่อยมาเราก็มาเอา D2 มาต่อเข้ากับตัวนี้ in 4 สมมุติ in 4 ก็ได้หรือ in 3 in 2 in 1 ก็ต่อไปที่ in 4 พอ in 4 ได้รับสัญญาณ 3.3 โวลต์มาปุ๊บ รีเลย์ก็จะเปลี่ยนจาก normal close ไป normal open มันก็จะไปสามารถเปิดอุปกรณ์อะไรก็ได้ เอาไปทำงานอะไรก็ได้ ถ้าไม่ได้มาจากพวก Arduino หรือ ESP32 ก็เอามาจากเซนเซอร์ก็ได้ อันนี้คือเรื่องของ in ทีนี้ตัวบอร์ดสีแดงตัวนี้มันมีความพิเศษว่ามันสามารถ ทำงานได้ ทั้ง low หรือ high คำว่า low หรือ high คืออะไร ก็คือถ้าเขาพูดกันตรงนี้คือเรียกว่า low active หรือ high active ก็หมายความว่า ถ้ามี 3.3 โวลต์เข้ามา มันจะทำงาน อันนี้จะต้อง jumper ให้เป็น high active มันจะอยู่ฝั่งนี้ high active ให้มาทำงานเมื่อมันเป็น 0 โวลต์ ก็หมายความว่าเราต้อง set jumper ให้ฝั่ง low ก็คือ 0 โวลต์แล้วจะทำงาน เราก็เปลี่ยน jumper เราต้องการให้ jumper มันทำงานแยกกันก็ได้นะ เราก็เปลี่ยน jumper ไปฝั่งนี้ ฉะนั้น ช่องที่ 4 จะทำงานที่ low active ก็คือพอมันเจอ 0 โวลต์ปุ๊บ ไอ้เจ้า common เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาที่ NO นี่ก็คือแค่นี้ ฉะนั้นบอร์ดตัวนี้จะทำงานได้ทั้ง low active และ high active ก็คือมี 0 โวลต์ก็ได้ หรือจะมี 3.3 โวลต์มันก็ทำงานทั้งคู่ แต่มันจะมีบอร์ดอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกัน มันจะเป็นบอร์ดสีฟ้าๆ อันนี้จะเป็น low active จะ set jumper ตรงนี้ไม่ได้ ก็คือจะทำงานเมื่อมี 0 โวลต์เท่านั้น ขึ้นชื่อว่าอุปกรณ์รีเลย์เนี่ยมันทำงานเหมือนกันทั้งนั้น ก็คือตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันเนี่ย มี common NO NC แต่ตัวนี้จะเป็นบอร์ดที่รับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ มันก็ไม่ได้ ในส่วนของรีเลย์เนี่ยมันทำงานเหมือนกัน ปัจจุบันถ้าแบ่งตามประเภทของมันที่เห็นก็จะอยู่ 3 แบบก็คือว่า อันนี้ ไปทำเองเลย มีเฉพาะโมดูลให้ มีรีเลย์ให้ จะ trig อะไรก็มา trig ที่ตัวนี้เอง กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นตัว รับสัญญาณจากรีโมท ก็จะเป็นรีเลย์อีกประเภทหนึ่ง กับตัวนี้ก็คือได้ทั้ง โทรศัพท์มือถือรีโมท Wi-Fi ได้ทุกประเภทเลยอันนี้ครบสูตรอยู่ในตัวเดียวเลยตัวนี้ตัวเดียว ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรการทำงานของรีเลย์เหมือนกันก็คือการผ่านไปที่ Common NONC เหมือนกันไม่ว่าจะควบคุมด้วย อะไรก็ไปเลือกบอร์ดให้มันตรงประเภทแต่รีเลย์ทำงานเหมือนกันตอนนี้แบบทดลองของเรานะก็คือเราจะมีตัว LED ไฟเส้นซึ่ง ต่อกาวรอไว้แล้วทางนี้ แล้วก็ตัว ไฟบวกจะมารอรับที่ขา NO ทางนี้ซึ่ง ไฟเส้นตัวนี้เป็นไฟที่รับ ไฟ 24 โวลต์นะเดี๋ยววัดให้ดู 24 โวลต์ นี่ก็จะมีไฟมารอประมาณนี้ 23.5 นะ อยู่ที่ขา common ตัวนี้ ขา NO ขา NO นี่ยังไม่มีไฟมานะต้องรอมีการ trigger มาก่อน ส่วนนี้ NC กับ Common เนี่ยมันจะเป็นขาที่ แตะกันอยู่ก่อนแล้วถ้าไม่มีการ trig อะไรที่รีเลย์ NC กับ NO จะมีค่าแรงดันไฟฟ้าเท่ากัน ทีนี้ในส่วนของไฟเลี้ยง ตอนนี้ไฟเลี้ยงเนี่ยเรามีถ่าน 18650 3 ก้อนมารออยู่ตอนนี้ไฟ ถ่านตัวนี้ 12 โวลต์อยู่ตรงนี้ นี่ เป็นไฟจากถ่านมาตรงนี้ 12 โวลต์ ผ่านตัว step down อเนกประสงค์เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้จะสามารถจ่าย 12 โวลต์ 5 โวลต์ 3.3 โวลต์ได้ซึ่งไอตัว 3.3 โวลต์เนี่ยเราจะเอามาจำลองการ trigger ตัวนี้ที่มันเป็น HIGH ACTIVE ถ้าเดี๋ยวมีอะไรมา 3.3 โวลต์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีตัวมา สายสีน้ำตาลนี่เราจะมา trig นี่ เดี๋ยวเราจะ trig แบบนี้พอเรา trig แบบนี้ปุ๊บ มันจะติด เพราะเหมือนกับมีสัญญาณไฟ 3.3 โวลต์ไปให้รีเลย์แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะ ก็คือประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์ตัวนี้ นี่ ตอนนี้ รีเลย์ทำงานแล้วนะไฟสีเขียว เซตเอาไว้เป็น HIGH ACTIVE นะครับก็แปลว่าเมื่อมี 3.3 โวลต์มา ไฟนี้จะต้องติด ตัวนี้ รอขา trigger นะ trigger อยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็น3โวลต์ 3.3 โวลต์ นี่ พอเรามีไฟ 3.3 โวลต์เข้าไปปุ๊บ มันจะติดเลยนี่ นี่คือการเซตเป็นแบบ High Active นะครับ ก็คือว่าถ้ามี 3.3 โวลต์เข้าไปที่นี่รีเลย์ตัวนี้ก็จะทำงาน ก็จะเปลี่ยนจากขา ที่ NC แตะ Common มาเปลี่ยนเป็น NO โมดูลตัวนี้ก็จะทำงานประมาณนี้ เอาไปประยุกต์กับอะไรก็ได้ จะไปเป็น ESP32 หรือจะเป็น Arduino จะเอามาควบคุมพอร์ตต่างๆ ขาต่างๆ เพราะว่าพวกนี้มันจ่ายออกมา ก็เลือกอันที่เป็น 3 โวลต์ 5 โวลต์ Arduino มันเลือกมันมีจ่าย 5 โวลต์ได้ 3.3 โวลต์ได้ ก็ ไปเลือก ที่มันเป็นแรงดันที่เหมาะสมกับตัวรีเลย์ ถ้าต้องการ High Active ก็เป็น 3.3 โวลต์ ถ้าต้องการเป็น Low Active ก็ set jumper ฝั่งนี้เป็น Low Active 0 โวลต์มา มันก็ทำงานได้เลย มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูตัว Low Active นี่เราจะ set jumper ไปฝั่ง low แล้วนะ นี่ L กับ H L ฝั่งนี้นะเรา set jumper คู่ขวาแล้วนะให้เป็น low ฉะนั้นก็หมายความว่าเมื่อได้รับสัญญาณ low ก็คือสัญญาณ ground เนี่ยแหละ 0 โวลต์เข้ามา ตัวรีเลย์นี้จะทำงานมันก็จะกลับฝั่งกับเมื่อกี้แล้วนะ ก็คือเมื่อกี้มันเป็น high active high active ก็คือว่าต้องการ 3.3 โวลต์ ตอนนี้บอร์ดของเราก็อยู่นี่ ตัวนี้บอร์ดอเนกประสงค์ ทีนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ground คราวนี้เราก็จะถ้าเราแตะ ground ฝั่ง ground อยู่ฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ฝั่ง 3.3 โวลต์อยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นไฟจะทำงานเมื่อได้รับสัญญาณ ground มา นี่ประมาณนี้ แตะ ground ได้รับ ground ก็จะทำงานรีเลย์ก็จะทำงาน ฉะนั้นโมดูลตัวนี้ ก็คือทำงานได้ทั้ง low active และก็ high active ก็เลือกใช้ แต่ก็จะมีบอร์ดอีกตัวหนึ่งที่สามารถ ทำงานได้แต่ฝั่ง low active ก็คือรับ ground ถึงจะทำงาน ตัวนั้นก็จะราคาถูกกว่านิดหน่อยตัวนี้ก็จะแพงกว่านิดหน่อยเพราะว่าสามารถทำงานได้ทั้ง 2 โหมด ก็คือทั้งโหมด low active แล้วก็ high active โมดูลรีเลย์ก็จะมีแค่นี้เอง เป็นโมดูลสำเร็จรูปที่ เข้าใจได้ง่ายๆ ใช้งานได้ง่ายๆ ทำงานได้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทุกประเภท ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิด ด้วยการรับสัญญาณ trig ไฟต่ำๆ เพราะฝั่งบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นไฟต่ำ แต่ในส่วนของการเปิดเนี่ยถ้าเราผ่าน 220 โวลต์มาที่นี่ก็ได้ เพราะว่าตามสเปคเนี่ยก็คือเขารับ 10 แอมป์ 250 โวลต์ AC หรือ 10 แอมป์ 30 โวลต์ DC ก็แล้วแต่ตอนนี้ตัวรีเลย์ตัวนี้ก็สามารถจะทำงานได้ทั้ง 2 โหมด ทั้งโหมด AC หรือ DC แต่อย่าลืมว่าเขารับไฟเลี้ยงที่ 12 โวลต์ DC นะ ก็ไปดูรีเลย์ถ้ารีเลย์ที่เป็น 5 โวลต์ DC ก็รับไฟเลี้ยง 5 โวลต์ DC แต่ฝั่งของสวิตช์ด้านเนี้ย สวิตช์ด้านนี้ จะเอาไปเปิดปิดไฟยังไงก็ได้จะเอามา ต่อกับไฟประเภทไหนก็ได้แต่อย่าเกินสเปคสูงสุดของรีเลย์เขา รีเลย์ตัวใหญ่ก็รับได้สูงกว่านี้รีเลย์รถยนต์ก็600โวลต์อะไรประมาณนี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่หลักการมันอยู่แค่นี้เหมือนกันหมดทุกตัวในเรื่องของรีเลย์ โอเคนะครับก็จบคลิปประมาณนี้ต่อให้ดูกันพอเข้าใจแล้วก็นำไปประยุกต์ส่วนที่อยากจะสอบถามหรือแชร์ไอเดียกันว่าไอ้อย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ก็ลองมาคุยกันดูก็ทักคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ช่วยกันคิดงานออกมาก็มาแชร์กันมีอะไรที่รู้มากกว่าอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนผ่าน ใต้คอมเมนต์ก็แชร์ได้ก็จะเป็น วิทยาทานให้กับคนต่อๆไปที่น้องๆที่เขาจะเข้ามาพัฒนา โปรเจกต์ต่างๆเพื่อที่จะไปต่อยอดนะแล้วก็ พัฒนาสู่ productivity ที่มันทำงานดีๆเพราะว่าแค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปอยู่กับ อุปกรณ์ได้เกือบทุกประเภทเลยนะมันทำงานอยู่แค่นี้ ก็ไปประกอบแล้วก็เอาไปต่อ สร้างผลิตภัณฑ์ดีๆออกมา ใช้สร้างรายได้ได้ด้วยอะไรก็ ลองดูก็เดี๋ยวเอามาแชร์กัน ก็คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับโอเคขอบคุณครับ